Walking Street Pattaya Safety ระบบดูแลความปลอดภัยที่ครบครัน พัทยายามค่ำคืน แสงสี เสียงเพลง ความสนุกที่ไม่มีวันหลับใหล เที่ยวอย่างปลอดภัย เพราะที่นี่เราดูแลตลอดทั้งคืน Walking Street Pattaya มีมาตรการดูแลความปลอดภัยในทุกจุด ทั้งกล้องวงจรปิด เจ้าหน้าที่เดินเท้า และรถตรวจการตลอดทั้งคืน กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่ของเราพร้อมช่วยเหลือตลอดเวลา ให้ทุกท่านสนุกได้เต็มที่ เพราะเราพร้อมดูแลคุณ Walking Street Pattaya เที่ยวสนุก อุ่นใจทุกย่างก้าว แล้วมาเจอกันที่พัทยานะคะ